นี่แหละครับ ของแต้ ไม้ประตูผี ของดีธรรมชาติ นี่ครับ เปิ้นฮ้องไม้ประตูผี ประตูเงินประตูทอง หรือไม้ขื่อผี ต้นนี้มีอยู่สองอย่าง ต้นเดียว อิ หนามเข้ากล้อง เดี๋ยวๆ นี่นะครับ เนี่ย กิ่งอันนี้ขึ้นไปแตงเขาอันนี้ มันทะลุออกลายมัน เขาว่าไม้แทงไม้ บวกกับประตูผี เนี่ยครับ เนี่ย ไม้ประตูผี หรือประตูเงินประตูทอง ต้นใหญ่ขนาดอะ เดี๋ยวไปดูมันทะลุอะ แทงทะลุ แทงทะลุ เดี๋ยวขยายให้ดูเด้อ ครับผมเนี่ย เห็นเหรอ เนี่ย ไม้ประตูผี เนี่ย แตงทะลุ เห็นไหมครับ อันที่ผมแตงตะกี้อะ หนามน้อยๆ นี่นะครับ แอบข้างนี่ มันแตงทะลุออกบนมัน นี่ๆ ปลายไม้อยู่นี่ เนี่ย เขาเรียกว่าไม้แทงไม้ ของดีนี่ต้นเดียว ไม้แทงไม้กับประตูเงินประตูทอง นี่ครับ ลักษณะมันเห็นบ่ เนี่ย ไม้แทงไม้ ตะลุ่มก็เป็นช่องประตูผี ประตูเงินประตูทอง ขื่อผี คนโบราณ คนโบราณเรียกเอาไปเก็บไว้ในบ้าน เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองเข้าบ้าน เนี่ยครับ เห็นบ่ มันแทงกันตรงเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าไม้ประตูผี